ครูนันมาแล้วจ้า ครูนันมาแล้วจ้า ท่านผู้ชมค่ะ มาแล้วมาพร้อมดอกไม้เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ตอนนี้ดอกไม้กำลังสวยค่ะ <laughs> มันจะเข้าหน้าฝนนะคะ ก็เลยมาโชว์ดอกไม้ด้วยค่ะ อยากโชว์ดอกไม้ค่ะ ดอกสาวน้อยนนสายกับดอกอะไรไม่รู้เลย ครูปลูกไว้นะคะ วันนี้จะพูดเรื่องคนเหมือนกันจะเป็นเพื่อนกันนะคะ <laughs> คนเหมือนกันก็จะไปเป็นหมู่กันนะคะ คนเหมือนกันก็จะไปเข้ากลุ่มกันนะคะ เหมือนพวกเราใน YouTube ใช่ไหมคะ เราชอบทำ YouTube เหมือนกันเราก็จะมาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ <laughs> พูดเรื่องนักเรียนด้วยค่ะ นักเรียนนะคะ เวลาเขาจับกลุ่มทำงานทำอะไรเนี่ย คนที่เหมือนกันก็จะไปจับกลุ่มกัน คนที่เป็นเพื่อนกันก็จะไปจับกลุ่มกันนะ เวลาครูแยกออกพวกเธอก็จะไปอยู่รวมกันดีหลายแยกมาอยู่กลุ่มนี้เขาก็จะกลับคืนไปอยู่เหมือนกัน รวมกันเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมคะ ฉะนั้น คนเหมือนกันก็จะไปอยู่ด้วยกัน คนเหมือนกันก็จะไปอยู่รวมกันนะคะเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ เหมือนพวกเราใน YouTube นะคะ ถ้าชอบทำ YouTube ก็มาเป็นหมู่กันใช่ไหมคะ <laughs> บางคนเขาก็ไม่ชอบออกกล้องเหมือนพวกเรานะคะ ไม่ชอบออก มากล้องมันชอบทำแบบเราค่ะ ไปถ่ายนี่บางคนก็บอกว่าอย่าถ่ายอย่าถ่ายไม่เอาไม่เอาเขาก็จะว่าแบบนี้เพราะเขาไม่ชอบทำนะคะแต่เราเนี่ยชอบใช่ไหมคะเราก็จะเป็นมาหมู่กันใน YouTube ค่ะเด็กนักเรียนเหมือนกันกับเวลาทำรายงานส่งครูทำจัดงานกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนก็จะไปอยู่รวมกันนะคะ คนที่เป็นเพื่อนกันรักกันนะครูจับแยกนี่แยกได้ไหมพอ3 วันหรอกค่ะจะแยกเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยไม่พอ3 วันเขาก็ลากเก้าอี้มาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมค่ะ <laughs> คนเหมือนกันก็จะเป็นเพื่อนกันเลยโอ้ยปิวปิวปิวลมแรงมาก มงกุฎครูปิวแล้ว พวกเราก็จะชอบสนุกสนานนะคะพวกเรายูทูบค่ะชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงชอบเต้นชอบโยกชอบโยกใช่ไหมคะพวกเรา ชอบความสนุกนะคะ ยูทูบเบอร์ก็จะได้เป็นแค่ยูทูบเบอร์ตัวปลอมหรือว่าครูนันเนี่ย เอาอันฮาฮามาลงคลิปจากคนอื่นให้มาเอามาลงเยอะอยู่อะ <laughs> ใช่ไหมคะ เลยจะไม่ได้อะไรเราก็ได้แต่สนุกสนานนี่แหละค่ะนะคะ โยกโยกโยกไปค่ะเวลาฟังเพลงอัน พวกอันคนร้องเพลงเพราะๆที่เขามาลงครูนั้นก็ดูจนจบคลิปเลยค่ะโยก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 ไปด้วยค่ะ ไม่เครียดค่ะโยกไปฟังไปค่ะฉะนั้นคนเหมือนกันมาเป็นหมู่กันนะคะ คนชอบฟังเพลงก็จะนัดกันไปฟังเพลงค่ะ คนไม่ชอบฟังไปชวนเขาเขาก็ไม่ไปหรอกค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ คนเหมือนกันมาเป็นเพื่อนกันนะคะ สังเกตเลยค่ะ คนมีวิธีคิดคล้ายกันมีอุดมการณ์เดียวกันเนี่ยมันจะเป็นเพื่อนกันนะคะ คนไม่อุดมการณ์แตกต่างกับเราเขาก็จะไม่เป็นเพื่อนเราก็มงกุฎดอกส้มดอกสีแดงคงจะปลิวแล้วเนี่ย เราก็มีความสุขนะคะ เราเป็นเพื่อนกันเรามาทำ YouTube ด้วยกันใช่ไหมคะ พวกเรานะคะอันคนไหนที่ครูยังไม่ไปเยี่ยมก็อย่าเพิ่งเยี่ยมให้ไปอย่าเพิ่งนะคะรอก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ยูเขากดเยอะพอมาเป็นเพื่อนกันปุ๊บเดี๋ยวไปกดตามเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ให้เราไม่ให้คะแนนเราค่ะต้องรอสัก3-4 วันนะคะคนนั้นก็จะไปหาจนเจอทุกคนนะคะโอ้ลมลมลมค่ะลมดีดีค่ะวันนี้ค่ะ สุดยอดเลยค่ะเดี๋ยวครูเอานี้ขึ้นอีกหน่อยดิ โอเคนะคะทำก็ไม่ค่อยเป็นหรอกคุณครูก็ได้ โอเคนะคะ เราเป็นเพื่อนกันเราก็มาทำ YouTube เหมือนกันใช่ไหมคะ นะคะ คนไหนเขานิสัยไม่เหมือนเราเขาก็จะไม่ไปกับเราคนหมู่เดียวกันก็จะนิสัยเหมือนกันก็จะมาเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันหลากหลายเหมือนประชาธิปไตย มันดอกไม้หลายสีนะคะประชาธิปไตยต้องมีหลากหลายนะคะจะให้บังคับให้เราไปคิดเหมือน ตัวเองหมดไม่ได้นะคะ ประชาธิปไตยต้องเป็นเหมือนดอกไม้หลากสีหลากหลายชนิดถูกไหมคะมีสีสันสวยงามหลายชนิดถูกไหมคะ อยากมาโชว์ดอกไม้นำค่ะวันนี้ค่ะ <laughs> ฉะนั้นประชาธิปไตยมันสวยงามค่ะมันเหมือนดอกไม้หลายสีนะคะ ถึงเขาไม่ได้เป็นเพื่อนเราแต่เราก็ไม่ไปรังแกกันนะคะ เราไม่ไปว่าให้กันเราไม่ไปว่าร้ายกัน เพราะว่าโลกมันแตกต่างอยู่แล้วใช่ไหมคะมันดอกไม้มีหลายสีใช่ไหมคะ นะคะเห็นไหมคะ มีสีนั้นสีนี้สีนี้สีนั้นสีนั้นสีนี้สีนี้สีนั้นค่ะโอ๊ยทำไมรถวิ่งแรงค่ะในซอยครูก็ได้ โอเคนะคะรำคาญไหมคะในเสียงรถช่างเนาะผ่านไปแล้วว่าจะทำใหม่ไม่ทำแล้วนะเอานี่แหละ วิ่งกันแรงแรง รถคนจนนะคะเสียงโลงคงเข่ง <laughs> นางก็ขยันของนางนะคะ ทำมาหากินนะคะนะคนจนก็สู้นะคะ นะคะประชาธิปไตยเหมือนดอกไม้หลายสีนะคะหลากหลายชนิดนะคะมีความแตกต่างกันเหมือนเด็กในห้องเรียนนะคะเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เด็ก40-50 คนก็จะ แตกต่างกันไปทุกคนทุกรูปแบบเลยถ้าจับกลุ่มก็จะได้ประมาณ6-7 กลุ่มนะคะเหมือนในโรงเรียนเหมือนกันเขาจะมีกลุ่มของเขาในโรงเรียนก็จะมีกลุ่มคนเหมือนกันมีหลายก๊กอยู่ค่ะในโรงเรียนค่ะ แต่เราก็ไม่ว่ากันนะคะแต่คุณนั้นก็ไปทุกก๊กแหละค่ะ คุณนั้นก็เข้าเขาได้กับทุกกลุ่มเพราะว่าไม่ซีเรียสนะคะ สนุกสนุกไปนะคะ ถ้าใครมาบ่นว่ามีคนว่าให้อย่างไรโอ้ยอย่าไปสนเขา เขาไม่ขี้เกียจว่าให้เขาว่าไปเลยใช่ไหมคะ <laughs> ใครชอบนินทาคนใครอยากว่าให้คนว่าไปเลยทำไมเหนื่อยว่าไปเลย เสียพลังงานใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะ เรามาทำ YouTube มาเราสนุกสนานครื้นเครงใช่ไหมคะท่านผู้ชม ประเทศไทยก็จะมีการเลือกตั้งเดือนมกราใช่ไหมคะเหมือนประชาธิปไตยมีหลากสีนะคะนี่ นะ ก็สนุกนะคะ เลือกตั้งครูชอบสนุกค่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังลุ้นสหรัฐอยู่ค่ะ นะคะ อะไรฮะทรัมป์ทรัมป์ทรัมป์ไหนคนไม่ค่อยชอบแกนะคะ แต่แกก็เขาไม่รังแกกันนะคะคนไม่ชอบพอเลือกตั้งชนะก็ต้อง ยอมให้เขาชนะนะคะไม่ใช่ไปโค่นเขาลงมานะคะ ประเทศเราจะลำบากค่ะ ประเทศเราคนเรารักกันนะคะประเทศไทยถึงจะมีความคิดแตกต่างหลากสี ก็ต้องรักกันค่ะ ใครชนะก็ให้เขาไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปโค่นเขาหรอกค่ะ ช่วยกันพัฒนาประเทศนะคะนะคะ พวกเราคนใน YouTube เนี่ยส่วนมากสนุกทุกคนนะคะไม่ซีเรียสนะคะ ได้ทำนะคะใครยังไม่ได้ทำมาดูเพื่อนเฉยๆก็ฝึกทำ YouTube นะคะ สนุกค่ะ ถึงเราจะไม่ได้เป็นตัวจริงเราก็เป็นตัวปลอมก็ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่าเพื่อนทั่วโลกทั่วโลกกับ the world the world มาเป็น my friend ให้เรานะคะทั่ว the world the world my friend เป็นเพื่อนให้เราครูก็ตกภาษาอังกฤษนะคะอ่อนแอค่ะภาษาอังกฤษ ครูไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยวนี้ไม่เก่งอะไรค่ะตอนเรียนก็เก่งเคมีอยู่ค่ะสมัยเรียนนะคะตอนนี้ไม่เก่งอะไรเลยค่ะ <laughs> คืนอาจารย์หมดแล้ว นะคะ โอ้ยเนาะค่ะทำ YouTube ม่วนบ่ค่ะม่วนวันนี้อากาศดีก็เลยอยากมาโชว์ดอกไม้เฉยๆแล้วค่ะแล้วก็อยากมาบอกว่าคนที่มีนิสัยคล้ายกันก็จะเป็นเพื่อนกันนะแยกออกมาเขาก็ไม่แยกค่ะเอานักเรียนแยกออกมาเคยเป็นเพื่อนแยกกลุ่มมันคุยอย่างนี้จะไปนั่งหัวจุ่มกันอยู่เราเอาเธอย้ายมานั่งตรงนี้นะเธอคนนี้มานั่งตรงนี้ ไม่พอ3 วันนะเพิ่นก็ย้ายไปนั่งนำกันคือเก่า <laughs> เพราะคนรักกันเพิ่นเป็นหมู่กันเพิ่นเป็นเพื่อนกันเพิ่นคุยกันรู้เรื่องค่ะคุยกันสนุกสนานนะคะโอเคค่ะ นะคะการเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็ดีค่ะแต่เราก็เป็นเพื่อนกับทุกคนนะคะถึงเขาจะมีความคิดไม่เหมือนเราเราก็ต้องเคารพในความคิดของคนอื่นด้วยใช่ไหมคะโลกเราจะได้น่าอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเราเครียดเราก็โยกค่ะเต้นค่ะเต้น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 วันนี้ก็รู้สึกเครียดอยู่ค่ะ เลยอยากมาพูดเลยนะคะ อยากโยกค่ะ <laughs> ใน YouTube เราไม่เห็นหน้ากันอยู่แล้วนะคะเราไม่เห็นเราไม่เจอกันอยู่เลยใช่ไหมเพื่อนใน YouTube แต่ส่วนมากบางทีเขาก็นัดเจอกันนะมีเพื่อนใน YouTube นัดเจอกันก็มีนะคะท่านผู้ชมค่ะ นะคะคุณครูนั้นก็บ้าๆบอๆไปเลยค่ะสนุกดีนะคะโยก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  โยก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 ค่ะการเต้นเป็นการคลายเครียดแล้วก็เป็นการ exercise ออกกำลังกายนะคะขี้เกียจออกกำลังกายก็โยกเอาอย่างนี้ค่ะ โยกเอาค่ะโอเคนะคะ อารมณ์ดีค่ะวันนี้อากาศดีถึงเครียดก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ไงคะที่คอผมใหม่คุณครูสวยไหมคะ ใส่ลายคลิปเลยล่ะค่ะนี่แต่ก็ชอบถึงถือว่าใหม่อยู่ค่ะใส่ทุกครั้งก็รู้สึกว่าใหม่อยู่ <laughs> โอเคนะคะคนเป็นเหมือนกันก็จะมีเป็นหมู่กันนะคะประชาธิปไตยมีหลากสีค่ะต้องยอมรับกันนะคะ ประชาธิปไตยก็เหมือนดอกไม้หลากสีนะคะต้องยอมรับกันนะคะถึงเขาจะไม่ใช่เพื่อนสนิทเราถึงเขาจะ ไม่ใช่คนที่เรารักแต่เราก็ อยู่ในประเทศเดียวกันอยู่ในโลกใบเดียวกันนะคะเราก็ต้องรักกันนะคะอิจฉาริษยากันนะคะส่งเสริมกันค่ะใครเก่งอะไรก็ส่งเสริมกันค่ะใครทำอะไรก็ส่งเสริมกันโลกเราก็จะได้น่าอยู่ค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าทำลายธรรมชาติค่ะเห็นไหมคะดอกไม้บ้านครูอย่างเยอะคุณครูนั้นชอบปลูกดอกไม้ คุณนั้นไม่ชอบเลี้ยงสัตว์คุณนั้นว่าสัตว์มาแย่งออกซิเจนครู <laughs> ก็เลยไม่ชอบเลี้ยง คุณนั้นชอบปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ปลูกผักสวนครัวอะไรนี่ค่ะต้นไม้ปลูกมั่วเลยค่ะวันนั้นครูถ่ายดูให้ดูแล้วฝั่งถนนนะคะเดี๋ยวครูจะถ่ายให้ดูฝั่งรั้วฝั่งนี้อีกที่ติดบ้าน จัดสรรฝั่งนี้อีกเพราะว่า ปลูกมั่วค่ะคุณนันนะมีผู้ปกครองนักเรียนบอกว่าจะมาจัดสวนให้คุณนันคุณนันบอกโอ้ยคุณนันไม่ชอบจัดสวนหรอกคุณนันชอบปลูกมั่ว ปลูกเงาะอะไรขึ้นก็ปล่อยมันขึ้นเลยค่ะ ของกินนะคะทุกชนิดค่ะ ปลูกเลยค่ะ มีทุกอย่างค่ะ ขึ้นเองก็ไม่ต้องไปตัดมันนะไม่สวยช่างมันเนาะว่าแต่มันมีของกินเนาะมันร่มรื่นก็พอแล้วมีออกซิเจนฟอกอากาศวันนั้นมีเพื่อนใน YouTube เนี่ยชอบแกปลูกต้นไม้เก่งทำปุ๋ยอะไรเองหมดนะมีต้นไม้สำหรับฟอกอากาศก็มีนะท่านผู้ชมค่ะครูก็เพิ่งรู้ครูจดไว้อยู่ ต้นไม้ฟอกอากาศมีอะไรบ้างครูจดไว้แต่ครูลืมเพราะครูสมองเสื่อม <laughs> ต้องโยกไว้ค่ะ โยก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  โยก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 ได้ค่ะเวลาเราเครียดเราต้องโยกค่ะ เปิดเพลงแล้วก็ดิ้นเลยค่ะดิ้นดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวเต้นเลยค่ะ <laughs> ถ้าเครียดการอะไรนะฮะแค่ขยับหมอว่าหมอกายภาพบำบัดหมอพวกหมอที่โรงพยาบาลที่เขามาพาออกกำลังกายบอกว่า กายภาพบำบัด แค่คุณโยกคุณก็ถึงว่าออกกำลังกายแค่ขยับเท่ากับออกกำลังกายแค่คุณขยับ ไปมาอย่างนี้เท่ากับออกกำลังกายแล้วงั้นมางั้นนะคะ วันนั้นคุณครูไปอบรมเรื่องยาเสพติดอะไรเนี่ยนะคะไปอบรมที่มทสค่ะไปอบรมแล้วไปอบรมกับพวกพยาบาลนะพยาบาลที่เป็นเกี่ยวกับยาเสพติดเขาดูแล ผู้ป่วยนะคะที่โรงพยาบาลจิตเวชนะคะเป็นมีคนสวยๆนะคะไปอบรมเป็นรุ่นน้องคนนั้นอยู่ มีคุณครูคนหนึ่งไปบ่นว่าโอ้ยนักเรียนกันยากเลยนักเรียนบอกยากว่างั้นนักเรียนก็ดื้อบอกยากว่างั้น คุณครูไปบ่นมันก็มีครูหลายคนครูก็ไปด้วยครูไม่บ่นค่ะครูชอบเด็กดื้อค่ะ <laughs> ใครดื้อๆเลยครูไปกอดมันไว้เลยค่ะกอดไว้หายดื้อเลยค่ะหอมจ้อหอมแก้มมันจุ๊บหนึ่งหายดื้อเลยค่ะนางยิ้มเลยค่ะเด็กดื้อนะคะจะไม่ยากหรอกค่ะเด็กน้อยดื้อนะกอดมันเลยค่ะกอดมันแล้วก็จุ๊บแก้มมันทีนึงมันหายดื้อเลยค่ะมันรักเราเลยค่ะบอกว่าลูกอย่างนั้นลูกอย่างนั้นเป็นลูกคุณครูนะนี่คนไหนดื้อๆครูมาเป็นลูกหมดหายดื้อหมดเลยค่ะเพื่อนก็อยู่สบายใช่ไหมไม่มีเด็กดื้อไปกวนใช่ไหมพอมันหายดื้อกอดมันไว้ค่ะ พอมันโตขึ้นบอลไปโตขึ้นม.1 ม.2มันยัง ในเป็นเฟซกับเพื่อนไปเฟซในเพื่อนคนนั้นจะบอกว่า ผมยังไม่เคยลืมนะคะที่คุณนายกอดผมแล้วบอกว่าเอาผมเป็นลูกว่า <laughs> ผมดีใจมากท่านนางว่าตอนนี้นางอยู่ม.3แล้วค่ะอยู่โรงเรียนราชสีมาค่ะ นั่นแหละค่ะเขาจำได้นะคะกอดไว้เลยค่ะคนดื้อหายดื้อเลยค่ะจุ๊บทีนึงหายดื้อเลยค่ะลูกเราดื้อเหมือนกันนะคะกอดไว้แล้วก็หอมแก้มจุ๊บทีนึง <laughs> หายเลยค่ะความดื้อหายเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นั้นไม่ยากค่ะเลี้ยงเด็กดื้อทีนี้พูดกันเรื่อยไปเราไปอบรมใช่ไหมคะไปอบรมเกี่ยวกับการดูแลเนี่ยพวกติดยาเสพติดอะไรเนี่ย คุณนั้นก็ไปเพราะคุณนั้นก็ส่งเป็นตัวแทนส่งไปนะคะปรากฏว่าโรงเรียนส่งคนนั้นไปก็มีโรงเรียนอื่นมีครูไปออกไปพูดว่าเด็กดื้ออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ มีคุณหมอออกไปพูดอีกพวกหมอที่มาอบรมด้วยกันเนี่ยก็บอกว่าโอ้ยคุณครูเนี่ยแค่เด็กปกติดื้อแต่พวกหนูน่ะเด็กๆอยู่นะพยาบาลสวยๆพวกหนูเนี่ยเด้คุมคนบ้าทั้งโรงพยาบาลเอาคิดดู จริงๆนะคะคนบ้าทางโรงพยาบาลจิตเวชน้องเขามาจากโรงพยาบาลจิตเวชดูคนบ้าเนี่ยยิ่งเต็กกว่าคุณครูอีกก็สั้นดูคนบ้าในโรงพยาบาลเนี่ยต้องพูดตามโรงคนบ้าหมดเลยนะเขาว่าคนบ้าว่ายังไงก็ว่าตามเห็นไหมเห็นไหมคนเราว่าแย่หรือคนที่แย่กว่าเราก็มีเห็นไหมคะท่านผู้ชมคะฉะนั้นอย่าว่าตัวเองแย่นะคะไม่แย่หรอกค่ะคนแย่กว่าเราก็มีนะคะ ฉะนั้นเราต้องอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขค่ะคนแย่ก็มีค่ะ พอแล้วก็โยกอีกนะคลิปนี้มาโยกอย่างเดียวมาโชว์ดอกไม้ดีใจจะได้เลือกตั้งเดือนมกรานะคะ <laughs> ดีใจจะได้เลือกตั้งเดือนมกรานะคะเลือกคนที่เรารักคนที่เราชอบนะคะถ้าชนะก็ชนะไปถ้าแพ้เราก็ไม่ว่ากันนะคะโอเคค่ะมีความสุขค่ะจะได้เลือกตั้งค่ะประชาธิปไตยเหมือนดอกไม้หลากสีเห็นไหมมีหลายสีไหมนี่ เห็นไหมคะ ประชาธิปไตยคือดอกไม้หลากสีใช่ไหมคะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะสวยไหมคะ โยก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 ดีใจจะได้เลือกตั้ง <laughs> โยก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  ใครชนะก็ช่วยคนนั้นแหละค่ะคนนั้นคนนั้นคนนั้นก็ยอมรับเขานะคะเราไม่ว่ากันค่ะ ดีใจนะคะเนี่ยจะได้เลือกตั้งค่ะ <laughs> นั่นบอกกราสาธุได้เลือกจริงๆเด้ออย่าว่าให้คนดีใจเล่นนะคะเด้อ โอเคค่ะ รักกันนะคะเราเป็นคนไทยรักกันค่ะประชาธิปไตยเหมือนดอกไม้หลากสีค่ะเห็นไหมคะนี่ มันดอกไม้หลากสีเห็นไหมคะนี่ สวยงามค่ะความคิดแตกต่างสวยงามแต่เราก็ต้อง เคารพความคิดของคนอื่นด้วยนะคะบางทีเราก็ไม่ใช่ถูกเสมอไปนะคะเราต้องนิ่งฟังคนอื่นด้วยค่ะ ดีใจนะคะจะได้เลือกตั้งก็เลยมาโชว์ดอกไม้หลากสีนะคะหลากสีคือประชาธิปไตยค่ะ มกราก็ได้เลือกตั้งแล้วดีใจดีใจขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ให้เลือกตั้งค่ะ <laughs> ขอบคุณประยุทธ์นะคะที่มีการเลือกตั้งนะคะขอให้ทุกคนรักกันนะคะทหารประชาชนคนไหนจนๆต้องไปดูประชาชนด้วยนะคะสงสารประชาชนค่ะ คนไหนสบายแล้วก็ก้มมาดูประชาชนด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณแทนคนจนค่ะ คุณนันดีใจนะคะวันนี้ค่ะ เครียดก็เครียดอยู่ดีใจก็ดีใจมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะอย่าลืมไปซักเสื้อกันหนาวเด้อ ลูกๆหลานๆนะคะเดือนมกราเราก็ได้เลือกตั้งแล้วค่ะเลือกตั้งแล้วค่ะ ดีใจจุ๊บๆประชาธิปไตยมันดอกไม้หลายสีค่ะพูดบ่อยแล้วนะคะดิ ไม่ว่ากันนะคะเต้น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  <laughs> ถ้าชนะคุณครูนั้นก็จะไปฉลองถ้าคนที่ครูนัดทำชนะฉลองที่ไหนคะฉลองที่บ้านนี่แหละค่ะชวนเพื่อนมาเต้นค่ะ <laughs> โอเคนะคะ เต้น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 จะได้เลือกตั้งแล้วโอเคค่ะจะได้เลือกตั้งแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนะคะ ประชาธิปไตยสวยงามค่ะจุ๊บจุ๊บค่ะจุ๊บจุ๊บค่ะดีใจจะได้เลือกตั้งแล้วนะคะคนเหมือนกันก็จะเป็นเพื่อนกันแต่คนที่ไหนไม่เหมือนกับเรา ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราเราก็ไม่ว่ากันนะคะเราก็ไม่ไปโกรธไปเกลียดเขานะคะเราก็คบแบบเผินๆคบได้ทุกคนค่ะแต่สนิทก็มีคนที่เราชอบเรารักเนี่ยค่ะเราตีสนิทเราเล่าได้ทุกเรื่องใช่ไหมคะถ้าคนสนิท คนไม่สนิทก็ยิ้มยิ้มหัวหัวให้กันก็พอค่ะ รักกันทุกคนค่ะ คนสนิทมีอะไรก็เล่ากันฟังร้องไห้ด้วยกันก็ได้ค่ะ คนสนิทใช่ไหมคะ <laughs> คนที่สนิทนะคะ โอเคนะคะ ดีใจจะได้เลือกตั้งค่ะ วันนี้ก็เลยมาแสดงความดีใจนะคะ เดือนมกราเราก็ได้เลือกตั้งแล้วใช่ไหมคะอุ้ยสวยไหมคะเนี่ย ห่วงความสวยอยู่ค่ะ ครูนันท์ชอบแต่งตัว <laughs> กินไม่เท่าไหร่แล้วค่ะ จุ๊บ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 เพื่อนใน YouTube น่ารักทุกคน I love you จุ๊บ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 